โปรแกรมแข่งขันแบดมินตันอินโดนีเซียมาสเตอร์ 2024 รอบชิงชนะเลิศ วันที่ 28 มกราคม เวลา 13 นาฬิกาคู่ที่ 1 ประเภทคู่ผสม เจิ้งซีเหวยกับหวงหยาเฉียงคู่มือหนึ่งของโลกจากจีน พบกับฮิโรกิมิโดริกาวะกับนัตสึไซโตะคู่มือ 13 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 13 นาฬิกา 50 นาทีคู่ที่ 2 ประเภทหญิงคู่ เป็นคู่แข่งจากจีน จางชูเสียนกับเจิ้งหยูคู่มือ 6 ของโลก พบกับหลิวเทียงชูกับถันหนิงคู่มือ 5 ของโลก เวลา 14 นาฬิกา 40 นาทีคู่ที่ 3 ประเภทหญิงเดี่ยว หวังจื้อยี่มือ 10 ของโลกจากจีน พบกับโนโซมิโอกุฮาระมือ 23 ของโลกจากญี่ปุ่น เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีคู่ที่ 4 ประเภทชายเดี่ยว อันเดรสแอนทอนเซนมือ 7 ของโลกจากเดนมาร์ก พบกับไบอันหยางมือ 24 ของโลกจากแคนาดา เวลา 16 นาฬิกา 20 นาทีคู่ที่ 5 ประเภทชายคู่ เลีโอลลี่คานันโดกับแดเนียลมาตินคู่มือ 11 ของโลกจากอินโดนีเซีย พบกับคิมแอสทูธกับอันเดสกาโลฟรัตมุนเซนคู่มือ 4 ของโลกจากเดนมาร์ก ช่องถ่ายทอดสด สปอร์ตทีวี